สวัสดีครับทุกคนผมบูลจาก Hitachi Sunway นะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนะฮะการเช็คการชนนะครับระหว่างตัว Tool Holder นะครับหรือว่าพวก Table Jig จับงานต่างๆนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับผมมี Operation นะครับอยู่ Operation หนึ่ง นะครับพร้อมกับนะครับในส่วนของ Tool นะครับ ในส่วนของ Tool ผมเองเนี่ยนะครับถ้าเกิดผมเลือก Edit ให้ทุกคนดู นะครับ Tool ผม ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับก็คือมีโอกาสที่จะชนนะครับในจุดนี้นะครับอันนี้ผมจงใจนะครับว่าจับ tool สั้นเพื่อที่จะดูว่า นะครับมันจะนะฮะสามารถกัดตรงไหนได้บ้าง คราวนี้นะครับผมก็โอเค นะครับผมเลือกนะครับในส่วนของ generate นะครับ ระหว่างเรา generate นะครับตัวโปรแกรมนะครับก็จะแจ้งเตือนว่านะครับ ตัว toolpath ของเราเนี่ยนะครับถูกตัดออกไปบางส่วนนะครับด้วยเหตุผลที่นะครับมันเกิดการชนนะครับระหว่างตัว holder นะครับกับตัวนะฮะชิ้นงานนะครับตัว error ตัวนี้นะครับก็คือระหว่าง holder นะฮะชนกับตัวชิ้นงานนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณตรงนี้นะครับจะไม่มี toolpath กัดนะครับจะไม่มี toolpath กัดนะฮะ กัดถึงแค่ ใกล้สุดก็แค่ตรงนี้นะครับ คราวนี้นะครับพอใกล้สุดของมันเนี่ยนะครับมันจะมีระยะห่างด้วยนะฮะอยู่นิดหนึ่ง นะครับซึ่งระยะห่างตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราทำการวัดด้วยคำสั่งนะครับ analysis นะครับ measure นะครับระหว่างนะฮะตัว ผิวนี้จนถึงผิวนี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ3มิลนะครับ อยู่ที่ประมาณ3มิลนะครับระหว่าง holder กับตัวผิวนะครับของตัวชิ้นงาน คราวนี้นะครับ3มิลเนี่ยนะครับมันมาจากไหน นะครับ3มิลนี้นะครับมันมาจากในส่วนของตัวนะฮะค่า tool and clearance นะครับ tool and clearance นะครับค่านี้ นะครับอยู่ที่นะครับ3มิลนะครับก็คือ holder หรือ shank เนี่ยนะครับใกล้ชิ้นงานนะครับ3มิลปุ๊บนะครับมันก็จะทำการนะฮะตัด toolpath ส่วนนั้นทิ้ง คราวนี้ต่อมานะครับในส่วนของในหน้าของ tool นะครับ tool axis นะครับก็จะมีในส่วนของ report นะครับ shortest tool ด้วย นะครับ report shortest tool นะครับถ้าเกิดเราใช้ใน dialog เนี่ยนะครับเราจะต้องทำการ generate ใหม่นะครับ นะครับตัวซอฟต์แวร์นะครับก็จะบอกนะฮะระยะนะครับว่าเราควรจะจับนะครับ tool ยาวเท่าไหร่ นะครับผมโอเคมา ถ้าเกิดไม่ขึ้น ผมขออนุญาตใช้วิธีการนะครับคลิกขวาไปที่ Toolpath นะครับแล้วก็เลือกนะฮะ Report Shortest Tool นะฮะ ผมคลิกขวานะครับไปที่ Toolpath นะครับ Report Shortest Tool นะครับตัวโปรแกรมจะบอกว่านะครับ ระยะที่ เหมาะสมเนี่ยก็คือนะครับ 44.8 นะครับ 44.8 ตัวนี้ มาดูเหตุผลกันนะฮะ 44.8 นะครับถ้าเกิดผมดูตัว Tool Holder ของผมเองเนี่ยนะครับ ผมจับนะครับตัว tool ยาว overhang มาเนี่ย 45 นะครับก็คือเกินจากระยะเดิมละ แต่ทำไมมันบอกแค่ 44.8 นะครับแล้วก็กัดไม่ได้ด้วยนะฮะกัดไม่ได้ด้วยชนนะฮะ คราวนี้นะครับก็เรามาลองดูเหตุผลกันนะครับก็คือนะครับ ในส่วนของตัว collision check เนี่ยนะครับเราติ๊กนะครับในส่วนของ check tool นะครับ check tool and holder ไว้นะฮะถ้าเกิดเราเอาตัวนี้ออกนะครับเราจะเจอนะครับกับความยาวจริงที่เราควรจะจับนะฮะ ผมลองติ๊กออกนะฮะติ๊กในส่วนของ check tool and holder ออกนะฮะ นะครับแล้วก็ผมไปในหน้าของตัว tool axis นะครับตอนนี้ 44.8 นะครับผม generate ใหม่ แน่นอนนะครับว่านะฮะ มันนะฮะจะบอกไว้ 50.6 นะครับ 50.6 นะครับอันนี้จะเป็นค่าจริงละนะครับว่านะครับไอ้ค่าตัวนี้นะครับเป็นค่าที่จับแล้วเนี่ยไม่ชน นะครับพร้อมกับมีแกปนะครับด้วย นะฮะพร้อมกับมีแกปตามที่เราต้องการด้วยนะฮะ ผมโอเคออกมานะฮะ คราวนี้นะครับเราจะเช็คก่อนที่เราจะไปปรับความยาว tool นะครับเราจะมาลองเช็คก่อนว่านะฮะ tool ของเราเนี่ย ชนไปแล้วมันนะฮะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ ผมก็ไปที่ในหน้าของตัวนะครับ Ribbon Home นะครับผม Highlight Operation นะครับผมเลือก Gauss Check นะครับก็เช็คนะครับผมก็เช็คนะครับสักประมาณ10นะครับ10 motion พอ นะครับก็คือใช้ค่า default ได้เลยเช็ค tool holder ด้วยแล้วก็โอเค นะครับมันจะบอกว่าจุดพวกนี้นะครับเกิดการชนขึ้นมานะฮะเกิดการชน ในเวอร์ชันใหม่ๆนะครับเราสามารถที่จะนะครับโชว์นะครับ ในส่วนของการชนได้ด้วยนะครับว่านะครับชนตรงไหนนะครับแล้วก็นะครับ intersect ตรงไหนบ้างนะฮะ โอเค คราวนี้นะครับผมเปลี่ยนนะครับความยาว tool นะครับก็คือ 50.6 นะครับผมก็เปลี่ยนเป็นนะครับสักประมาณ 51 นะครับ 51 มิล นะครับโอเค step ต่อมานะครับผมก็นะครับมาติ๊กนะครับในส่วนของ collision check คืนนะฮะ gap นะครับตรงนี้นะครับผมก็จะใช้อยู่สักประมาณนะครับ สมมุติว่าเป็นงาน2แกนครึ่งนะครับค่อนข้างจะมีความชัวร์สูงนะครับผมใช้ประมาณ 0.5 มิล นะครับ 0.5 มิลนะฮะ นะครับแล้วก็ generate ไป นะครับจะไม่มี pop up แจ้งเตือนแล้วนะครับว่าเกิดการชนนะฮะจะไม่มี pop up แจ้งเตือนแล้วว่าเกิดการชนนะฮะ โอเคนะครับคราวนี้นะครับมันจะมีอีกจุดหนึ่งที่นะครับเราเห็นกันว่านะครับระหว่างหัว nut ตัวนี้นะครับตัวเส้น toolpath ของเราเนี่ยนะครับมีการวิ่งเข้ามาชนด้วย นะครับการชนแบบนี้ถ้าเกิดเราคลิกขวานะครับหรือเลือก Highlight Operation นะครับไปที่คำสั่ง Gouge Check เนี่ย นะครับแล้วผมโอเคไปเนี่ย นะครับ Gouge Check จะไม่เจอนะครับว่าชนนะครับตัวนะฮะ jig จับงานนะครับหรือว่าพวก clamp ต่างๆจนฝ่านะฮะ เราจะไปนะครับกำหนด นะครับ ในส่วนของตัว workpiece นะฮะ ผมกำหนดในส่วนของ specify check นะครับเช็คของผมเนี่ยนะครับก็เป็นพวก accessory ต่างๆนะครับพวก clamp จับงานนะครับรวมไปถึงอย่างเช่นพวกนะฮะฐาน jig ด้วยหรือว่า table เครื่อง CNC ด้วยนะครับเราสามารถใส่ได้นะฮะว่าอันไหนคือ jig จับงานมั่ง นะครับ โอเคมา คราวนี้นะครับผมให้ทุกคนนะครับลองสังเกตนะครับในจุดนี้นะครับในจุดนี้นะครับถ้าเกิดผม generate อีกทีเนี่ยนะครับ ตัว toolpath นะครับก็จะหลบนะฮะในส่วนของจุดที่ชนตรงนะฮะบริเวณหัว nut ตัวนี้ละ นะครับก็ toolpath นะครับจากของเดิมที่นะครับวิ่งผ่าบริเวณหัว nut เนี่ยนะครับก็จะไม่ผ่าละ นะครับอันนี้ก็จะเป็น option นะครับในการช่วยนะครับ เช็คนะครับการชนนะครับก็คือ มี option ในส่วนของนะฮะ โชว์นะฮะ report shot test tool นะฮะ แล้วก็ในส่วนของพวกการเช็คต่างๆนะครับแล้วก็การกำหนดนะครับตัวเช็คต่างๆนะฮะ นะครับลองนะฮะทำตามกันดู